อัานสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาเพื่อนพิพิษุสมเณีทั้งหลาย,ลนานนนลายในตอนนี้ก็มาฟังเรื่องราวของบรรนางภาษามาวดีตอนโคศกต่อไปเมื่อตอนก่อนนี้ผมก็มายั่งไว้ตอนที่โคศกจะถูกใช้ไปให้ในสมิงฆ่าขอย้อนอีกนิดหนึ่งว่าเมื่อท่านเศรษฐีต้องการให้ ไอช่างม่อฆ่าโคศกแต่กลายเป็นลูกชายของท่านต้องถูกฆ่าแทนความช้ำใจมันเกิดขึ้นอย่างหนักไม่อยากจะมองหน้าโคศกลูกรักที่แสงเกลียดที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านบอกว่าท่านรักแต่ใจทิ่เกลียดแสงเกลียดรวมความว่าต้องกหายใหม,ใหม่ต้องฆ่าไอเจ้าเด็กคนนี้ให้ได้ ก็คิดกันมันได้ว่าเรามีบ้านสวยสําหรับเก็บสวยอยู่ร้อยร้อยบ้านคือว่าตามธรรมดาเศรษฐีนี่พระราชาจะต้องตั้งคนที่มีทรัพย์ตั้งแต่สี่สิบโกดขึ้นไปท่านตั้งให้เป็นอนุเศรษฐีคนที่มีทรัพย์ตั้งแต่แปดสิบโกดขึ้นไปให้ตั้งตั้งให้เป็นมหาเศรษฐี การตั้งตำแหน่งเศรษฐีเขาจะต้องมีบ้านสวยมีค้าทาสหญิงชายช่างม้าวัวควายให้แล้วก็มีฉัดสามชั้นประจำตำแหน่งและวก็เศรษฐีรับการแต่งตั้งนั้นก็จะมีโอกาสเข้าเฝ้าพระมหากษัตริย์เช่นเดียวกับผู้นางผู้ใหญ่คือเสนาบดีเป็นอันว่าท่านเศรษฐีคนนี้ท่านอยู่ในตำแหน่งอนุเศรษฐีเพราะตอนที่ท่านตาย จะไม่ถึงนะตอนที่ท่านตายจริงๆท่านเหลือเงิน40โกดแต่ว่าในตอนนั้นจะมีถึง80ิโกดหรือเปล่าไม่ทราบตอนแรกเขาม่ไดีบอกท่านเรียกเศรษฐีเฉยไม่เรียกมหาเศรษฐีคุณคงอยู่ในเกณฑ์อนุเศรษฐีท่านเศรษฐีคิดว่าเราจะต้องให้ในายสมียน์คนเก็บสวยจัดก,การค่าเจ้าหนี้ให้ได้ ยังได้เขียนจดหมายฉบับหนึ่งในรูปเดียวกันว่าเจ้าเด็กคนนี้มันเป็นลูกชายของเราแต่เป็นลูกชาย<ม>ที่เลวที่สุดในคิดฆ่าฉัน่ยตลอดเวลาฉะนั้นถ้าเจ้าเด็กคนถือจดหมายนี้มาถึงเจ้าจุนจัดก,การฆ่าแล้วก็ทิ้งมันในหลุมส้วมหมกบนหลุมส้วมเลยแล้วก็ห่อชายผ้าให้โคศกเดินทางต่อไปฉันเรียกคนศกมาว่าเขาลูกรัก บ้านสวยที่ของพ่อมีอยู่ในตำบลโน้นมันไกลหน่อยเจ <c oughs> ้าจงนำจดหมายนี่ให้คนเก็บสวยได้รอให้เขาปฏิบัติตามคำสั่งของพ่อให้เรียบร้อยแล้วนำข่าวมาบอกพ่อข้อศก็บอกว่าคุณพ่อครับตำบลที่จะไปมันไกลผมก็ไม่มีสเสบียงเดินทางเลยจะไม่ต้องอาหารไปกินกันทางบ้างพ้อนต้องค้างคืน ท่านเศรษฐีก็บอกว่าไม่ต้องออไปหรอกลูกคิดว่าพ่อจะมีเพื่อนเป็นเศรษฐีอยู่เะหว่างกลางทางในบ้านในทางที่จะผ่านไปนี่มีบ้านเศรษฐีอยู่หลังหนึ่งเป็นเพื่อนกันเจ้าจงไปแวะรับทานอาหารที่นั่นหลังจากนั่นก็เดินทางไปบ้านสวยไปหาในสมิ่งที่เก็บสวยรวมความแล้วโคศก ก็เลยไม่มีอาหารไปกินก็เดินทางไปถึงบ้านเศรษฐีนั่นไปก็ถามเขาถึงตำบลน,นั่นก็ถามว่าบ้านท่านเศรษฐีอยู่ที่ไหนเมื่อเขาแจ้งแล้วก็เข้าไปในบ้านนั้นไปพบพัญญาของท่านเศรษฐีพัญญาท่านเศรษฐีได้ถามว่าเธอเป็นใครมาทุระอะไรข้อศกก็บอกว่าผมเป็นลูกของเศรษฐีในเมืองครับบอกชื่อพ่อ แล้วาบาลีก็ไม่บอกว่าพ่อชื่อไรเหมือนกันผมก็เลยบอกพวกคุณไม่ได้ว่าทิวนี้ชื่อไรคือพ่อเลี้ยงโคศกเนีผมก็จาไม่ได้เขาไม่มื่ไม่ได้เขียนไว้แต่คืนเดามันก็จะเก่งเกินไป <c oughs> พอปัญญาของท่านเษฐีทราบเห็หน้าโคศกเข้าก็เกิดความรักใคร่กับลกูก มีความรู้สึกว่าเหมือนก็โคศกนี่เป็นลกูกแต่ความจริงท่านมีลูกสาวนะวันนี้วันนี้มีลูกสาวแล้วก็สวยซะด้วยอายุสิบห้ายกยกสิบหกย่อนย่อนทางนี้ก็เพราะว่าท่างเขียนว่าสิบห้าแล้วก็ขีดสิบหกคือว่าเกินสิบห้านิดยังไม่ทันถึงสิบหกยังไม่เต็มสิบหกเรียกว่ากําลังสาวเริ่มน่ารัก จะยังงามขึ้นตามลาดับียกว่าพัญญาของท่านเศรษฐีคงไม่คิดอะไรมากคิดแต่เพียงว่าเด็กคนนี้น่ารักจริงๆแล้วก็เป็นตระกูลเดียวกับเสมอกับเราเป็นลูกของเศรษฐีเหมือนกันในเมืองซึ่งเป็นเพื่อนกับพ่อบ้านจึงได้จัดแจงให้พักเวลานั้นก็เป็นเวลาที่พอดีที่ลูกสาวข,ของเศรษฐีบ้านนั้น ตามธรรมดาเศรษฐีเขาต้องปลูกบ้านจิตชั้นถ้ามีโรกสาวก็โยชั้นทจ็ดเก็บไว้อย่างดีที่สุดจอยุงไม่กินลิ้นไม่เหตายไรไม่เหตอมเจ้ว่าปรรดาท่านผู้ฟังเก็บวัตถุเขาเก็บได้ถ้าเก็บใจคนนั้นไม่เก็บไม่ได้ เก็บใจคนเก็บเป็นได้ใจคนมีคําสั่งสั่งอะไรขาเดินมานั้นสั่งอะไรมือจับมานั้นสั่งอะไรปากพูมานั้นดีไม่ดีต่างตาใจสั่งให้ตามองตาก็มองอีกาใจสั่งให้หูฟังหูก็ฟังอีกเื่อรวมความว่าเก็บได้แต่กายแต่กายก็เก็บจริงๆไม่ได้เหมือนกันเป็นนั้นว่าเวลานั้นเป็นเวลาพอดี ที่ลูกสาวก็เศรษฐีที่อยู่บนบ้านชั้นที่เจ็ดมีธุระคือว่าเขาให้หญิงรับใช้ไว้คนหนึ่งคือหญิงคนไหนที่ชอบใจรับใช้คล่องตัวเธอชอบเขาให้ไว้ประจําเธอก็กําลังจะสั่งให้หญิงคนใช้เนี่ยไปซื้อของที่ตลาดหญิงผู้รับใช้ลงมาจากข้างบนเมื่อลงมาแล้ว ก็เป็นการพอดีที่แม่ของเธอแล้วก็เมียท่านบาทท่านท่านเศรษฐีอ่อออะกำลังจะใช้ให้จัดการห้องให้แกโคศกถ้าหาคนที่คล่องไม่ได้ไม่หญิงคนนี้มาก็เป็นการพอดีจริงๆยังเรียก,กแม่พ่อม่าหญิงรับใช้ล,ลูกสาวให้จัดห้องให้โคศกให้ปูที่นอนให้ปูตังปูเตียงปูสนะจัดให้เรียบร้อยอน้ำ มันมาทาทัาให้จัดอาหารให้เสร็จแล้วก็บรรโคศพเดินมาเหนื่อยอ่อนเมื่อกินอาหารเสร็จได้รับการปฏิบัติเป็นอย่างดีก็นอนหลับหญิงหลับชายคนนั้นก็ไปตลาดตามคําสั่งของเจ้านายได้ของตามที่เจ้านายต้องการแล้วเดินกลับมาพอกลับมาขึ้นไปข้างบนเจ้านายคอยนอนเกินไปเพราะตลาดมันไม่ไกล เมื่อนานผิดปกติไม่ควรจะกลับมาถึงนานแล้วก็ดูหาว่าเธอทะเลทรายเธอก็รายงานว่าพระแม่เจ้าฉันไม่จะถลายไปไหนการที่ลงไปเขานั้นนะ่ะลงไปแล้วแทนที่ไปตลาดพระแม่เจ้าของพระแม่สมายความแม่แม่คนายสั่งให้ใจัดการห้องตั้งเตียงปูที่นอน หมอนม้งเสร็จให้ทาเท้าด้วยน้ำมันจัดอาหารมาเลี้ยงมีชายหนุ่มคนหนึ่งมีนามว่าโคศกเป็นลูกของเศรษฐีในเมืองซึ่งไปเพื่อนกับที่บ้านนี้เดินทางมาพอดีมนายผู้ใหญ่ใช้เขาจะต้องทำเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วจะไปตลาดกพรนานไปหน่อยเจ้าค่ะตอนนี้บรรดาท่านพู้ธบริษัท ที่ตามตำราโบราณว่าเนื้อคู่หนังคู่อยู่ก็ทราบแล้วทนอยู่ไม่ไหวกำลังใจของหญิงสาวจึงเป็นลูกสถีบ้านนี้ตามพระบาลีทจะบอกว่าเป็นพัญญาเดิมของโคศกสมัยที่เป็นโกตุฮริกะในสมัยนั้นเมื่อโกตุฮริกะตายจากความเป็นคน แล้วท่านเศรษฐีได้มอบข้อาสารให้เธอหนึ่งลิตรเธอจะได้แัดกันหุงต้มถวายแด่พระประเจ้พจาพพุทธเจ้าและอยู่เป็นผู้รับใช้ท่านในในโคอันเศรษฐีบ้านนั้นต่อมาก็ได้มีโอกาสปฏิบัติพระเจ้พจาพระุทธเจ้าบ้างไหวพระประเจ้พจาพระพุทธเจ้าบ้างตามสงวรอาศัยบุญอย่างนี้ เมื่อถึงตาจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นดางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิวโลกหลังจากนั้นลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงก็มาเกิดเป็นลูกของอนุสถีบันนี้เันพระพุทธเจ้าจะบอกว่าอาศัยที่เคยเป็นสามีปัญญากัมากรมยื่อใหญ่แห่งความรักมันก็เกิดขึ้นเป็นบาปพ,พอยินชื่อคำว่าโคศกเท่านั้นแหละ ความรักทะลุหนังเข้าไปยันกันดกเกิดเสียวใจขึ้นมาทีความรักเกิดขึ้นมาความรัก,กมันรักจริงๆเย่ยทั้งๆที่มเมนที่ความรักมันดึงตับเข้าไปถึงในใจทนไม่ไหวทุรนทุรายทนไม่ไหวต้องการจะไปเห็นโคศกที่โคโคศกหนุมน่มชายหนุ่มพระพก็ได้เจ,จ้าถึงบอกว่าไอ้ความรักจะไมีเกิดด้วยเหตุสองประการหนึ่งปเุเพสนิวาส คนที่เคยเป็นสามีพัญญากันมาในชาติก่อนเพียงแค่ได้ยินชื่อกันเท่านั้นทนไม่ไหวสองการเกื้อกูลกันในปัจจุบันไม่เคยเป็นสามีพัญญากันมาในการก่อนแต่ชาติใหม่นี้มึงสงเคราะห์กูกูสงเคราะห์มึงยื่นโยนกันไปยื่นโยนกันมาต่างคนต่างช่วยกันเห็นอกเห็นใจรักได้แต่งงานกันได้ ฉันบอก่็เหมือนต้นดอกบัวกระเปือกปมที่อาศัยกันฉันนั้นรองความว่าลูกสาวเศรษฐีคนนี้เป็นพัญญาเก่าเขามาก่อนความรักก็นั่งจะมาในใจเลยคิดสงสัยอยากจะไปดูหน้าก็ทราบข่าวว่าเวลาด้านโคศกกำลังหลับก็จึงย่องย่องแอบลงไปไม่ให้ไม่ให้มันได้เห็น,น,หนบอกแล้วไหม่ละ ว่ากักอะไรก็กักได้กักวกตถูกกักได้กักคนนี่ไม่สําเร็จอย่ากัก่ากันคนนี่ไม่สําเร็จเป็นอันว่าเธอลงไปเข้าไปในห้องก็ไปมองดูโคศกแค่นึกถึงได้ยินชื่อกรักเธอเยี่ยมแย่แล้วเห็นตัวเข้าก็เกิดความรักหนักเพราะใสยบนเก่า นี่ไอคนที่เป็นสามีปัญญากันต้องพัดแบบนี้เพราะกำลังบุญันเสมอกันโคศกทิ้งลูกเธอทงสารลูกโคศกเกือบนึกถึงสุนัขเป็นลูกสุนัขเธอนึกถึงพระบัจเจพระเจ้าตายได้พเะธทวดาแล้วโคศกก็เธอในธนในะที่มีความรักในพระบัจเจพระเจ้าเห่าหอนป้องกันภายก็ไปเป็นเทวดาอีตอนเป็นธทวดาเป็นนางพรานาเจก,กันนเปล่าก็ไม่ทราบ <c oughs> เรื่องความว่าเธอเขาเข้าไปในห้อง <c oughs> เห็นโคศกใจกระหว,วดัดวิวตามสภาพของสตรีที่มีความรักแต่เรื่องกำลังใจของสตรีที่มีความรักเขาจะมีความรู้สึกไงแต่มาไม่ทราบเดาไม่ได้ไม่อยากจะบรรยายเรื่องนี้แต่ว่ารักหนักนั่งเข้ามาก็แล้วกันมองไปมองมาเห็นเห็นผ้าขมบหมดชายผ้าอยู่ห่อหนังสือ <c oughs> ก็ได้ก็หลับยิ่งแก้ดูแก้ดูแล้วก็นํามาในห้องปิดห้องปิดประตูหน้าต่างหมดอ่านจดหมายพออ่านเสร็จก็ตกใจพ่าแมมพ่อนี่โง่จริงๆทําไมเอาถือจดหมายฆ่าตัวเองมาได้อันตรายมากอีตอนนี้ไม่ใช่ฤษีแปลงสารนะสิลายเป็นสาวแปลงสารไปแล้ว ลูกสาวเศรษฐีแปลงสารเสร็จทาำยังไงถึอก็เขียนใหม่เพื่อนต้นวันนายเสมียนโคศกนี่เป็นลูกชายหัปีคนที่รักของฉันฉันมีความประสงค์อยากให้โคศกลูกของฉันจัดก,การแต่งงานกับลูกสาวข้อนุสตีซึ่งเป็นเพื่อนกันในชนบทเป็นทางที่ผ่านมาที่นี่ แช่นั้นว่าเมื่อโคศกลูกชายของฉันมาที่นี่เธอจนจัดก,การปลูกเรือนหอสมัยก่อนเขาต้องมีเรือนหอจัดก,การหาไม้มาปลูกเรือนหอบอกบุญก็ไม่แจ้งกับบรรดาชาวบ้านหนึ่งร้อยหลังที่เป็นกา้าวบดีข้าวบดีที่มีทรัพย์ต่ำกว่าแปดสิบต่ำกว่าสี่สิบก็รวยมาก แจ้งข่าวกมัมนดากราบบดีทั้งหลายว่าลูกชายฉันคนนี้ฉันรักมากต้องการให้แต่งงานกับลูกสาวขอาท่านนุกเสถษฐีเธอจึงจัดก,การปลูกเรือนหอให้ดีในถ้ำกลางร,ระหว่างบ้านจัดเวรจัดยามรักษาไว้ย่าให้ใครเข้าไปรบกวนย้ายใ,ใครทำอันตรายอันตรายเป็นขาดเมื่อจัดก,การแต่งงานเรียบร้อยแล้วอไรให้ส่งเขาให้เราทราบ เราจะให้รางวัลกับเจ้าเป็นกรณีพิเศษคราวนี้รางวัลหนักมากท่านที่พ่ออะไรพระลูกชายของเราเป็นลูกชายคนเดียวลูกชายคนรองที่สองมามก,ก็ตายแล้วเราเหลือลูกชายที่รักคนเดียวเท่าน,นั้นช่วยใจการให้ด้วยไอ้ฉันจะไปจัดการเองมมนก็อยู่ไกลเธออยู่ใกล้ช่วยใจการให้ตามความประสงค์แล้วก็ลงชื่อท่านเศรษฐีชื่ออะไรก็ไม่ทราบ ในวันนางเขียนจดหมายเสร็จเรียบร้อยแล้วสาวแปลงสารเสร็จก็นําไปห่อไว้ตามเดิมด้วโคศกแล้วเธอก็ขึ้นเั้นบนไปเพราะโคศกไม่ได้ย่นโฉมของนางเลยไม่รู้ว่าเธอสวยหรือไม่สวยรู้หรือเปล่าก็ไม่ทราบว่าลูกสาวบ้านนั้นเขาไม่ลูกสาวอาจจะไม่ทราบก,ก็ได้เมื่อตื่นขึ้นแล้วในวันรุ่งขึ้นรับทานอาหารเสร็จก็ลาพ่อบ้านแม่บ้าน แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ลาลูกสาวบ้านเพราะเธออยู่ชั้นบนแต่ลูกสาวบ้านใจอาจจะมีการดิ้นรนอยากไม่คิดอยากจะให้หนุ่มไปก็ได้แต่ก็ลังใจก็มีความหมายว่าคราวนี้เราได้แต่งงานกันแน่เธอก็ถือจดหมายไปถึงนายสมียนนายสมยนอ่านนังเสียแล้วก็ดีใจว่าท่านมหาสถรีไว้วางใจเราถึงขนาดนี้ ต้องการให้เราเป็นญาติผู้ใหญ่ฝ่ายลูกชายจัดการปลูกเรือนหอและแต่งงานให้ยิงนำจุดหมายประกาศให้บรรดาบ้านกาัพดีทั้งหลายทราบว่าน,นี่ธรรมาสถี่าว,วางใจเราถึงขนาดนี้ท่านเป็นพ่อเองสิกลับไม่จัดการให้เราจัดการแต่งงานลูกสาวแทนความใหญ่โตเป็นแบบนี้ จึงได้เก่งกันหาไม้มาปลูกบ้านให้ให้โคศกอยู่ความจริงบ้านโลกเศรษฐีนีะ่มันเล็กไม่ได้มันต้องใหญ่มีอาคารบ้านเหลืองเป็นเรือนเป็นที่อาศัยอายคารเป็นที่พักขังคนรับใช้อาคารสําหรับรับแขกมีครัวมีครังมันต้องพร้อมสัพทต่ว่าคนทั้งหมดก็มีความจงรักภักดีกับท่านเศรษฐี โดยเฉพาะอย่างจดหมายฉบับนี้เป็นจดหมายสําคัญที่ยกย่องพวกเขาให้เป็นผู้ใหญ่เขาเลยเต็มใจช่วยเมื่อทํางานเสร็จจัดดูบ้านเสร็จเียบร้อยแล้วก็จัดคนระวังระวังรักษาโคศกในกระมายความตั้งยามตามไ่ก็เลยใครจะเข้าใครจะออกไมไ่จำเป็นจะต้องได้รับอนุญาตก่อนต้องระวังลูกชายคนหนายนี่ ถ้าตายไปแล้วถูกคนทำร้ายขึ้นกับมันก็จะยุ่งไดรวมความว่าเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดการไปขอลูกสาวของเศรษฐีที่ผ่านมาทางบ้านดั้นเขามาลูกสาวแต่ว,ว่าขาดลูกชายแล้ว,วาขาดลูกเขยแต่ว่าทั้งทั้งนี้ก็เพราะลูกสาวมีความต้องการอยู่แล้วเพร่ะมันคู่กันเดิมการขัดข้องในการแต่งงานมันก็ไม่มี พอไปขอเขาเขาก็ตกลงทันทีเพราะเศรษฐีเป็นเพื่อนกันฐานะเป็นเพื่อนกันเนี่ยให้ซะเลยดีกว่านั่นเมื่อลูกสาวพอใจถ้าขืนไม่ให้ดีไม่เดียดเหาะไปตามแบบวิบาคนทันมันจะยุ่งใหญ่จะใขหน้าชาวบ้านลงความเมตการแต่งงานเสร็จเขาก็นําลูกสาวมาไว้ที่บ้านของโคโศกที่บ้านสวยร้อยหลัง หลังจากนั้นแล้วพัญญาที่รักว่าเป็นพัญญาช่ายก่อนแล้วก็มาเป็นพัญญาชา่นนี้รู้เรื่องราวดีว่าพ่อต้องการจะฆ่าสามียังได้สั่งนายสมินว่าแล้วก็สั่งยามว่าถ้าบุคคลผู้ใดจะมาหาท่านเศรษฐีท่านลูกชายท่านเศรษฐีแล้วไซจงยาเพิ่งให้เข้าไปพบก่อนให้มาพบแขนก่อน พราฉันอยู่ในตำแหน่งเลข,ขานุการณีจะปฏิบัติหน้าที่ตามสมควรใช้พบท่านโคศกเมื่อไรเป็นหน้าที่ของฉันแต่ว่าทุกคนที่มาในจงยาเรียกว่าจงยา้ายเข้าพบก่อนให้พบฉันทุกคนโรวงว่าวันหน้าบนเอสารีน,นบ้ายเป็นการป้องกันสามีเพราะคิดว่ายังไงก็ดีท่านสถีผู้เป็นบิดาใจร้าย ที่ตั้งใจจะฆ่าสามีเขาเธอตายเมื่อทราบว่ายังไม่ตายเขาจะต้องหาคนมาฆ่าให้ได้ที่่ะป้องกันไว้อราบรรดาท่านพุทธว,วิษัททั้งหลายเอากันแค่ป้องกันตั้งรั้วรอบขอบคิดคนสนิทือเลขานกรณีได้แก่ปัญญามีหน้าที่ในการป้องกันสามีความจริงสตรีนิฉลาดมาก ใครเขาว่าผู้หญิงโง่ไม่จริงเวลานี้ผู้หญิงเป็นนายกรัมนตรีเยอะแยะเป็นประธานาธิบดีมีแล้วไม่ก็ไม่ทราบเธาก็เป็นได้ทุกอย่างเพราะความสามารถยิ่งในการปฏิบัติธรรมบรรดาจ้าพุทธบริษัททุกท่านเห็นได้ชัดว่าผู้หญิงกับผู้ชายถ้ามาด้วยกันก็มีอยู่รายเดียวเท่านั้นที่ผู้หญิงไม่ได้ผู้ชายได้ก่อน แล้วนั้นถ้ามาด้วยกัรนำผู้หญิงเอาไปกินก่อนเราจะเห็นความสามารถของผู้หญิงว่าพิเศษพิโสขนาดไหนความฉลาดการตัดสินใจของเธอกแน่นนอนอันนี้พูดอย่างนี้มาแเ้าใจผู้หญิงนะความจริงเป็นอย่างนั้น <c oughs> แล้วก็ต้องมาหยุดจนแค่นี้ก่อนเพราะเวลาเหลืออสามนาทีตอนนี้ก็มานั่งคุยกันว่าบุญยกรรมที่ทำกันไว้ร่วมกัน การแต่งงานบรรดาท่านผู้ถวายสัทองค์สมเด็จพระสง์สวัสดิโสภักไม่ได้ทรงตำหนิเคยพบคนบางคนผุดให้คนที่เข้าไปเจริญสมถะกรรมฐานมิปเสนากรรมฐานเมื่อกลับมาแต่งงานก็มาปินทายกันว่าแม้มันไปเจริญมิปัสนาทําท่าเหมือนจะไปพพานด้านกลับมาแต่งงานเสียได้การตัดสิน ความหมายอย่างนี้ผิดบรรดาญ่าโยมพุทธบริษัทองค์สมเด็จพระทรงสวัสดีโสภาคไม่เคยตำหนิตีเทียนไขในเรื่องการแต่งงานและก็ไม่เคยห้ามสาวกของท่านที่เป็นครวัตแต่งงานเลยอย่างนายวิสาแต่งงานท่านก็ไปในงานอี่หลายคนที่แต่งงานท่านก็ไปในงานข้านิมนต์เพื่อความมงคลท่านก็ไป แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายฟังมาแล้วเรื่องราวมันน่าเศร้าใจคนที่คิดประทุษร้ายกันอย่างนี้เราก็มีอาตมาเองก็มีเวลานี้ที่พูดนี่ก็มีอาการอย่างเดียวกันกับท่โโานโคศกนะอาตมาท่านทั้งหลายมีความจงรักภักดีกันเยอะๆแต่ว่าคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คิดราดประหารอยู่ตลอดเวลาเป็นเรื่องน่าแปลก อาตมาก็ไม่เคยทําร้ายกับใครมุ่งหวังแต่ทาดีไอ้ลกาวกับไปทีอาจจะมีกรรมอย่างโครศกก็ได้อย่าไปโกรธเขาเลยตัวงความในเมื่อโลกนี้มันเป็นทุกข์ถ้าเราเกิดมาในโลกนี้กี่ชาติมันจะหาความสุขถ้าไม่มีอีกแล้วแม้แตะองค์สมเด็จพระบรมทิพแก้วเป็นพระพุทธเจ้าก็ยังไม่มีความสุขว่ากันตามชาวโลกนะ มีคนเขดาด่ามีคนขเขาเล่นทามีคนเขาแกล่งแกล้งเสมอแต่ว่าใจของพระเจ้าไม่ทุกเพราะท่านเป็นจอมอาราหันต์หรือว่าดาพระรัตนทั้งหลายท่านก็ไม่ทุกยังสําหรับพวกเรามันยังสุขไม่จริงในได้กําลังใจฉะนั้นขอบรรดาเพื่อนพิสุสมณีนนทั้งหลายได้ญาติโยมพุทธบริษท เราพยายามสแสวงหาความสุขดนการปฏิบัติเข้าขอบเขตของพระนิพพานยังไปนิพพานไม่ได้ก็เข้าขอบเขตไปก่อนคือยดยดอารมณ์ต้นทำลายสังชน์สามาห่การต้นเสก่อนคือหนึ่งสงกายยทิฏฐิทำลายด้วยความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันต้องตายยังไงก็ตายแน่สองวิจิกิจฉา อีกยอมรับนักถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยปัญญาในได้ความดีของท่านสีสิรสามศิลปตะตปรามาตร,รักษาศีลให้เคร่องครัดอย่าบกพร่องในศีลพ <c oughs> ระเดนต้องเป็นสิ่งของท่นานพระบรรดาญาโยมพุทธบริษัทท่านสิลห้าใช้ได้และกำลังใจของเราหวังไว้เสมอใครจะรหาว่าบ้าบ้าบมโก็ช่าง,งเถอะเราบ้าเพื่อแสวงหาความสุข คิดไว้เสมอว่ามนุษย์โลกไม่เป็นสุขมีแต่ความทุกข์เทวโลกกับภูมโลกมีสุขท่วคราวไม่มีความหมายหมดมนุษย์นามบารมีก็ลงมาใหม่คิดว่าถ้าร่างกายของเรามันตายคราวนี้เราจะไม่เกิดเป็นมนุษย์เราจะไม่เกิดเป็นธรรมดาเราจะไม่เกิดเป็นพรหมจุดที่เรานิยมจริงๆคือนิพพานให้กําลังใจขุบรรดาทางพุทธบริษัทคิดอย่างนี้แล้วทําได้ องค์สมเด็จระจอมไตรทรงตรัสว่าถ้าตายจากความเป็นคนการจะไปเกิดเป็นสัตว์นกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัติฉานไม่มีอีกต่อไปบาปกรรมทั้งหลายที่ทําไว้ไม่มีโอกาสให้ผลมีอย่างเดียวคือกําลังใจของตนมุ่งเดินใกล้เข้าไปสู่พระนิพพานดีไม่ดีอาจจะถึงนิพพานในชาตินี้ทันยานบอกหมเวลาหมดแล้วในบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านก็ต้องขอลากรอน ขอความสุขสวัสดิ์วิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี